แนะนำตัวละคร พระเจ้าหงสาวดีหรือนันทบุเรง เย้ คนต่อไป พระมหาอุปราชา เย้
ฝ่ายนครรามัญ คือ กรุงหงสาวดี ได้ทราบข่าวว่า พระมหาธรรมราชา กษัตริย์แห่งกรุงอโยธยา ได้ถึงแก่พิราลัย และมีพระราชโอรสพระนามว่าพระนเรศวร ได้ขึ้นครองราชสมบัติแทน พระเจ้านันทบุเรงจึงได้เรียกประชุมเหล่าอำมาตย์เพื่อปรึกษาหารือกัน โดยมีใจความว่า
กรุงอโยธยาได้ผลัดแผ่นดินใหม่ ในบางทีโอรสทั้งสองพระองค์อาจจะทะเลาะวิวาทกันเพื่อแย่งชิงราชสมบัติก็เป็นได้ ดังนั้นเราจึงควรยกทัพไปดูลาดเลา ถ้าเห็นว่าได้เปรียบก็จะได้รบแย่งชิงเอาบ้านเมืองเสียเลย
ขุนนางทั้งหลายต่างก็เห็นชอบตามพระราชดำริ ใช่ใช่ใช่ หม่อมฉันก็เห็นด้วย ใช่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  จากนั้นพระเจ้านันทบุเรง ก็ตรัสสั่งพระมหาอุปราชาว่า
ขุนลูก เจ้าจงไปจัดเตรียมทัพมาให้พร้อม โดยเกณฑ์ทัพจากเมืองเชียงใหม่เป็นจำนวน500,000 คน เพื่อยกทัพไปตีกรุงอโยธยา
พระมหาอุปราชาจึงกราบบังคมทูลว่า
คุณพ่อ แต่ว่าโหรประจำราชสำนักได้ทำนายไว้ว่า ลูกจะมีเคราะห์ร้าย อาจจะชะตาถึงฆาตก็เป็นได้
พระเจ้านันทบุเรงจึงตรัสเป็นเชิงประชดว่า
เจ้าเมืองอยุธยามีพระราชโอรสเก่งกล้าสามารถในด้านการรบเป็นอย่างมาก ไม่ต้องให้พระบิดาตรัสสั่ง แต่กลับต้องห้ามมิให้ทำศึกเสีย ถ้าเจ้าเกรงว่าจะเกิดเคราะห์ร้าย ก็ไปซื้อกระโปรงตาสมอมาใส่ซะ
ใส่สมอเท่เสมอ
เมื่อพระมหาอุปราชาได้ฟังดังนั้นทรงรู้สึกอับอายข้าราชการขุนนางเป็นอันมาก จึงเตรียมยกทัพโดยเกณฑ์จากหัวเมืองต่างๆ เป็นจำนวน500,000 คน เตรียมยกทัพไปในเวลาเช้าตรู่